ร้อยสามสิบบวกเนาะ
สิบกว่าได้บ่
ฮะ
สามสิบขึ้นอยู่ดอก
อ่าสามสิบบวกอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ครับนี่เป็นลูกสาวน้อย ลูกเบิ่มนะครับเด้อเดี๋ยวสิหามุมที่ มุมที่แจ้งๆก่อน บ่บ่ย้อนแสงอ่ามุมทางนี้ อ่า ครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้ฮู้จากกับ ผู้ดูแลควาควายคอกนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่าครับแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ไอ้ไพศาลครับครับ
บ้านใดก็ครับพื้นที่หม้องนี้
บ้าน ดงบังครับตำบลห้วยยาง
ดงบังเนาะ ตำบลห้วยยาง
อำเภอบัวใหญ่ครับ
ครับผมดมพอดีเสี่ยดมเพิ่นติดภารกิจนะครับเนาะบ่ได้ มาให้ข้อมูลเองครับ
ครับ
เดี๋ยวสิให้ไอสารเป็นผู้พานำ เยี่ยมชมแล้วก็เปิดเปิดราคาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับปะ ใจ ตัวตัวใดเนี่ยนี่เนาะแม่แรกเนาะ
ครับแม่เนี่ยแม่แหละครับ
เข้าเข้าไปข้างในซะอ่าเปิดแม่แรกครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิให้เยี่ยมชมได้เลย แม่แรกเป็นสายเลือดอีหยังเนาะ บ้านๆติ
ครับผม
สายบ้านๆส่วนสูงเท่าใดล่ะครับทรงคือสูง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
สายบ้านๆ เขาให้ลูกจักโตแล้วเนาะ
เป็นลูก ก็หลายตัวแล้วครับลูก สองลูกสามนี่ครับ
วางลูกสามนี่เตี้ย
ครับ
อืมแข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องที่สำคัญคือตอนนี้เป็นลูกแม่เตี้ยให้ลูกแม่ติตัวนี้
สุ ครับผม ครับ
ที่สำคัญคือให้ลูกให้ลูกเก่งครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมุมนี้สิมืดอยู่มาทางนี้ อ่านี่มุมนี้แจ้งดี อ่าเขาไปยืนกำกับอยู่ใกล้ก็ได้ครับ นี่ครับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
ให้ลูกสาวจักเดือนแล้วครับลูกสาว
มันสิเข้าสองเดือนนี่แหละครับ
เขาสองเดือนโอ้แต่ว่านมน้ำนมดีเนาะครับแม่เขา
ครับ แม่นครับผม
น้ำนมดีมาเมืองเต้านมจังหน่อยครับพี่น้องบ่เรื่องน้ำนมแล้วนี่ ไว้ประมาณลูกสามนะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ออกลูกใหม่ก็ยังบ่ทันได้มีอาการติดสัตว์อีกแล้ววะ
บ่ครับ
นี่ครับพี่น้อง ให้ลูกดีให้ลูกเก่งทรงลูกดี
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ละครับจังเสีย
เปิดไว้ว่าสิ
ส่วนสูงงามๆจังเสีย
แสนเก้าเลยครับ
เปิดไว้แสนเก้าเนาะ
ครับ
แสนเก้านี่ต่อรองได้บ่เนาะ
ได้ครับผม
ต่อรองได้อยู่เนาะ นี่ครับพี่น้องเมืองนะครับเด้อสายก็เป็นบ้านๆแต่ได้โครงสร้างส่วนสูงให้นมดีนี่ที่เด็ดลูกสาวเขานี่ครับอย่างหนึ่งนี่ จักเดือนแล้วก็
จ้างเข้าสองเดือนนี่ครับ
ย่างเขาเดือนเดือนที่สองแต่ใหญ่กว่าลูกบ้านๆแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นเป็นพ่ออย่างมีสายมีอย่างบ่
เพราะบ้านบ้านเขานี่แหละครับ
อืมพอบ้านๆแต่ว่า สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องพอบ้านๆแต่ว่าเขาลูกเขานี่ใหญ่คัก แสดงว่าน้ำนมเขาดีคักเนาะ
ครับ
สองเดือน นี่นะครับเดี๋ยวสิให้เห็นลูก ลูกสาว สองเดือนสองเดือน ขายาวเนื้อหนังดี เป็นจังไดกินกินอาหารบ่ครับหัวอาหารกินบ่
กินครับ กินเป็นทุกอย่างครับ
กินเป็นทุกอย่างเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องได้ไปก็บ่ต้องไปฝึกหัดแล้วเนาะ
ครับ
กินเป็นทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง ในราคาแสนเก้า กินอาหารเป็น ครับแล้วก็มีแม่ใดอีกก็ ข้างๆกันนี่เนาะ
ครับผม
ครับแม่นี่ก็ทรงเมืองบ้านๆเนาะ
ครับ
บ้านๆเดี๋ยวผมจะอยู่ทั้งพี่ทั้งนี้มุมนี่มืด เดี๋ยวสิให้พี่น้องมามุมแจ้งๆอ่าครับเปิดไว้เท่าใดก็
เจ็ดสิบแปดครับตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดสิบแปดเนาะ
ครับ
นี่ครับ ให้ลูกจักโตแล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนี่ครับสาวลูกแรก
ครับผม
สาวลูกแรกแข้งขาใหญ่ส่วนสูงเท่าไหร่นอ
บ่สูงปานใดหรอกครับ
อยู่ว่างร้อยสามสิบนี่เนาะ
ครับผมระหว่างนี้ครับ
เท่าที่เบิ่งด้วยสายตาขนาดที่อยู่ร้อยสามสิบเลยครับพี่น้อง ให้ลูกก็เก่งคือกันครับ
แม่นครับ
ให้ลูกก็เก่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
กินเป็นเบิดซุอย่างคือกันล่ะนี่
อันนี้ก็กินเป็นเมด
<laughs> ย้านแต่บ่
หัวอาหารก็กินเป็น
ย้านแต่บ่มีแนวให้กิน
พี่น้องได้ไปก็เตรียมเงินซื้อหัวอาหารแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับกินเป็น
ข้าวโพดข้าวหยังก็กินเป็น
ข้าวโพดก็กินเป็น
ครับ
เดี๋ยวขอเมืองไทย เมืองหลังครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณน่าสิบ่เกินร้อยสามสิบครับพี่น้อง
ครับผม
โดยเมืองในสายตาแล้ว
ไปติดสัดแล้วครับ แต่ยังบ่ทับ
อ๋อมีอาการแล้วเนาะ
ครับผม
แสดงอาการติดสัดแล้ว
ครับ พอลูกน้อยอยู่จักหน่อยก่อน
อ่าให้เขาให้นมเลี้ยงลูกให้นี่ก็เนาะ
ครับ
นี่เต้านมครับพี่น้องลูกสาวลูกแรก แสดงอาการติดสัดแล้ว เปิดไว้เจ็ดสิบเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบแปดครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบแปดอ่าครับลูกสาวมาแล้วนี่ มีซื้ออื่นมาเนาะสาวหน่อยเนี่ย
<laughs> ยังบ่มีเลยครับ <laughs> ครับ
อ่าบ่ได้ตั้งเนาะ จักเดือน
เดือนกว่าๆนี่ครับ
เดือนก็กว่า
ครับไล่เลี่ยกันครับ
แสดงว่าเป็นน้องเป็นเป็นน้องตัวเมื่อกี้นี่เนาะแต่ไล่ๆกันแล้ววะ
ครับผม ครับ
อ่าไล่ๆกันบ่กี่มือเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเขาสิให้ขึ้นรูปเปรียบเทียบกันให้พี่น้องเบิ่งได้ครับเด้อ ห่างกัน บ่กี่มือ แม่นี่ก็เป็นแม่ส่วนสูงหน่อยเนาะแต่ให้ลูกก็เก่งคือกัน
ครับ
ส่วนสูงแค่ร้อยสามสิบครับแต่ให้ลูกอะขายาวดี ราคานี่ก็ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ พี่น้องก็เขามาพิกัดบ้านดงบังเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านดงบังตำบลห้วยห้วยยางเนาะ
ครับอำเภอบัวใหญ่ครับ
อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับสิลืมตัวเนี่ย
เบอร์หยังล่ะ
ก็ได้เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เสี่ยดมครับเสี่ยดม
ครับผม
เปิดไว้แล้วก็สิมีอีกลูก ลูกเบิ่มเนาะ
ลูกเบิ้มครับ
สาวหน่อยลูกเบิ่มครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองอีกป่ะครับป่ะ นี่สาวน้อยลูกเบิ่มพันล้าน ครับนี่เป็นลูกสาวน้อย ลูกเบิ่มนะครับเด้อเดี๋ยวสิหามุมที่ มุมที่แจ้งๆก่อน บ่บ่ย้อนแสงอ่ามุมทางนี้ อ่า ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งสดสรีระ เต็มโต เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
อืม เอาเท่าใด สักสิบเก้านี่แหละครับ
อ่าเปิดไว้สิบเก้าเนาะอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ ปีกว่าครับได้
ปีกว่าเนาะ
ครับ
เอกสารมีใบมีหลอดครบ
มีหยังครบเบิดทุกอย่างครับ
ครับลูกเบิ่มพันล้าน ฮู้ประวัติแม่เขาบ่
แม่ครับมันบ้านเรานี่แหละครับ
อ่าแม่บ้านๆเนาะ
ครับ
สูงหลายบ่ล่ะครับแม่เขา
แม่สูงครับ
แม่สูงอยู่เนาะ
ครับ
อ่าครับแม่สูง ก็สิได้แนวแม่อยู่ พี่น้องเมืองแข้งขาสรีระต่างๆก็งามอัตลักษณ์ กำไลขา ถุงเท้า ขาหน้า
คนก็งาม
แข็งใหญ่ นี่นะครับเด้อ ขาหน้าขาหน้า เอ้ยพวกเผา อ่องคอสองเนาะ
ครับ
อ่องคอสองใส่ข้อเมืองหน้าตรงแน่ ตาแต้มเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำ ใส่เมืองหน้าผากนะครับก้มลงจักหน่อยแน่ นี่ครับหน้าตา ตาเขา หน้าผากครับพี่น้องขวัญ สิบเก้านี่ราคาห้องเนาะต่อรองได้คือเก่า
ครับผม ครับ
ครับต่อรองได้คือเก่า เอกสารก็ครบ ส่วนสูงร้อยสามสิบบวกบวกเนาะ
ครับผม
สามสิบบวกบวกหน่อยสามสิบสี่สามสิบห้าบ่ขาดแล้ววะ
บ่ขาดหรอกครับ
สามสี่สามห้าน่าสิถึงเนาะครับพี่น้อง วัยปีก็กลัวเนาะ
ครับ
อืม เมืองไทยเมืองไทย เดี๋ยวเมืองไทยเมืองหางหางมีตำหนิบ่ล่ะครับมีดอกมีหยังบ่
บ่ครับ
อ่าจับให้ผมเบิ่งแหน่ อ่าตีตีเมืองตีเมือง
มีตำหนิหยังหางงาม
อ่าบ่มีตำหนิแล้วครับเนาะเพราะสายเขาดีอยู่แล้ว
ครับผม
ใส่เมืองเต้านมข้างหลังหันหันถ่ายมาเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเมืองละเอียดหน่อยหนึงนะครับเนาะนี่กกหาง มุมด้านนี้นะครับเด้อ สรีระ ด้านนี้ นี่นม เชื่องบ่ครับเชื่องดีอยู่เนาะ
เชื่องดีครับ
จากที่สังเกตเบิ่งกันนะสิเชื่องดี นมนะครับได้อพี่น้องงาม อ่าครับ มีอีกบ่เนาะที่สิเปิด
มีส่ำนี้ล่ะครับ
อ่าน่าสิหมดแล้วเนาะเพียงพอแล้วครับ
ครับ
บ้านนี้ก็สิเป็นบ้าน
บ้านดงบังครับ
บ้านดงบังเป็น
ตำบลห้วยยาง
ครับ เจ้าของพื้นที่คอกอีหลีก็เป็นพ่อพ่อจอยเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อจอยก็ เพิ่นเป็นห้อยสมัยเก่ามาแล้วครับ
ครับ
อ่าก็มี เคล็ดลับดีๆในการ คัดเลือกแม่บอกเนาะ
ครับผม
ครับที่เห็นอยู่นี่ก็สิมีแต่แม่งามๆคัดเลือกดีๆตัวดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเขามาก็ มาสอบถามข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์ครับมา มาขอความรู้ได้ครับ วิธีนายห้อย ว่า เป็นจังไดเนี่ย ครับเดี๋ยวอีกช่วงหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายงามครับพี่น้อง พาไปฮู้จักเสี่ยเสี่ยดมกับควายงามเนาะครับเนาะ
มาเขียวๆเห็นไหม
ครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาให้ฮู้จักกับเจ้าของควายคอกนี่นะครับก็คือเสี่ยดมครับผมเดี๋ยวสิให้แนะนำตัวจักหน่อยให้พี่น้องฮู้จักครับผม เสี่ยดมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเป็นจังไดเนาะแนะนำฟาร์มอยู่นี่ให้พี่น้องฮู้จักจักหน่อยเนี่ย
โอ้ยบ่ฟาร์มหรอกครับ เลี้ยงไปซื่อๆมักก็ได้เลี้ยง
โอ้มักก็เลยเลี้ยง
ไปครับ ครับผม
ครับ ทุกมื้อนี้มี
อยู่ดงบังครับอยู่ดงบังเขานี่นะ
อ่าดงบังเนาะครับเนาะ
ครับผม
เออเบอร์โทรศัพท์ผมท่านใดได้ ขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์ห้า สี่สองสองหนึ่งครับ
ครับผม
ซื้อดมครับ
ดมเนาะครับเสี่ยดมครับผม
ครับผม ครับผม
เป็นจังไดแม่นี่คืองามแท้ครับ
<laughs> นี่
<laughs> ได้มาจากปีแล้วนี่
เอามาไว้พัฒนาครับซื้อมาเกิด มาออกอยู่นี่นะครับซื้อมาได้สิบพอปีแล้วล่ะ
โอ้มาอยู่น้ำเฮานี่สิพอปีแล้ว
ครับผม
มีแม่มีชื่อเอิ้นบ่ครับแม่ครับนี่
ซื้อบุญรวยครับ
บุญรวยเนาะ
ครับผม
บุญรวย
เท่าละละหลายลูกแล้วซื้อเลี้ยงเอาลูกมันนี่เสียดอกครับ
จักจักลูกแล้ว
สิบเจ็ดนี่นะครับตัวแปดครับ
อืม
ครับผม
ตัวแปดออกมาแล้วเนาะ
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ครับผมเป็นตัวผูซ้ำดอก
อืมบิ๊กเบิร์ดเป็นตัวผู้ส่วนสูงหลายปานใดแล้วครับเนี่ย
ครับผม ร้อยสี่สิบห้านี่นะครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
บ่อยากแบ่งพี่น้องแน่ติ <laughs>
โอ้ยก็บ่ทันอยากแบ่ง
เออบ่ทันได้อยากแบ่งเนาะนี่พี่น้อง
ครับ แบ่งแต่ลูกมันเอาให้มัน
ร้อยสี่สิบห้า
นี่ก่อนครับ
แต่ว่าลูกสิแบ่งอยู่เนาะ
ครับก็มันได้ลูกอยู่ดีมีแฮงก็จังค่อยมาเล่นนำกัน
อ่า ยานมยาหยังพุ่นละเนาะ
ครับ
อืมครับยานม
ลูกน้อยหนแต่ได้อาทิตย์หนึ่งครับนี่
ลูกน้อยอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกบิ๊กเบิร์ดเตี่ย
ครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งแม่เขาจักหน่อยอีกก่อน
ครับผม
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งถ่ายเบิ่ง
ครับครับ
รอบตัวนะ
ครับครับ
อ่าเชื่องดีป่ะครับเนี่ย
ครับเชื่องดีครับ
กินกินอาหารบ่
อาหารก็กินอยู่ครับกินแต่บ่ให้หลายดอกมันย่างยากมันอ้วน
อืมอ้วนโพดเตี่ย
ครับผม
<laughs> โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้อง
ให้กินน่ะพอบ่เป็นดอกครับ
เสี่ยดมสูงสูงหลายปานใดเนาะนี่
ผมร้อยเจ็ดสิบ
เสี่ย
แปดครับ
ครับพี่น้องเสี่ยดมเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเด้อนี่สัดส่วนระหว่างควายกับเจ้าของก็บ่แตกต่างกันครับถือว่าส่วนสูงสูงโอ้แม่ใหญ่คักเนาะมีผู้ใดมาให้มูลค่าไว้บ่
โอ้ยบ่ทันได้ว่าดอกครับ
เตี่ยบ่มีมาจีบมาหยังเว้าไว้เตี่ย
มีอยู่ก็ถามอยู่แต่ก็บ่บ่ได้ว่าราคาไปย้านเพิ่นซื้อ
เพิ่น เตี่ย
<laughs>
<laughs> จานเพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นว่าให้เท่าใดว่าเท่าใดเพิ่นเว้ามามีเคยว่าบ่
โอ้ยเคยว่าอยู่แต่บ่ว่าดอกครับบ่บ่ได้ว่าขายก็เพิ่นก็เว้าให้อยู่ก็หลายบาทอยู่ให้บ่บ่ทันว่าก็เลยบ่
เตี่ย เพิ่น เออ
ได้ต่อรองกัน
อืม
บ่อยู่ให้อยู่ห่างกัน
นี่ลูกชายลูกหยังก็ครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งครับออกวันที่สิบสามครับผม
บิ๊กเบิร์ด อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
นี่ยานมก็มีโอกาสที่สิปล่อยเนาะ
ครับผม
แบ่งพี่แบ่งน้องไปใส่เป็นพอคุ้มฝูงไปเมืองอนาคตว่าสิเป็นจังไดลูกบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งละเอียดเนี่ยหาเทื่อพี่น้องอนาคตอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์อยู่ในฟาร์มมันไทยกับแม่ครับพี่น้องอืมอาทิตย์เดียว
ครับได้ออกวันที่สิบสามพอดี
หนึ่งอาทิตย์
ครับผม ก็แข้งขากับมาดีอยู่
ทายาทบิ๊กเบิร์ดอ่าครับเสี่ยดมครับนอกจากนี้ที่เปิดไปเมื่อกี้นี่ฝากพี่น้องนะครับหาพี่น้องสนใจให้เฮ็ดจังไดเนี่ย
<laughs> ก็อยากให้มาเลี้ยงนำกันนะครับเลี้ยงหลายๆใครก็
อืม
รับจ้างเขาครับ
ครับผม
พอได้ขายยามขัดสนไปสินะครับ
ครับราคาสองแม่โคมสองสองโคมเมื่อกี้นี่ก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะราคา
ครับผมครับมีหยังก็เข้ามาเบิ่งก่อนจังค่อยต่อกัน
เว้ากันได้เนาะ อืมมาเบิ่งโตก่อน
ต่อทางโทรศัพท์มันบ่เห็นตัวมัน
ครับมันเว้ายากอยู่เนาะ
บ่คันคือดอกครับผม
อืมเว้ายากมาเห็นโตเบิ่งสมเหตุสมผลกับราคากับนี่
เข้ามา ครับผม
ครับบางเทื่อก็สิว่าสูงว่าต่ำเนาะให้มาเบิ่งโตจริงประกอบ
เที่ย <laughs> ครับคันมักจังค่อยเอาไป
ครับ
ครับผม
อย่างที่บอกไปครับพี่น้องมาบ้านนี้ก็มาขอความรู้จาก พ่อจอยครับพ่อจอยเป็นนายฮ้อยรุ่นเก่ามาตลอดแล้วครับ ก็สิมีประสบการณ์ในการคัดเลือกแม่บอกดีๆพี่น้องมือใหม่ อยากได้แม่บอกดีๆก็มาสอบถามข้อมูลได้ครับ มาปรึกษาพ่อจอยได้ ครับสุดท้ายก็ฝากครับฝากของเสี่ยดม ไว้ครับพี่น้องหาสนใจกับเขามาจังที่บอกไว้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ